สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะตามต่อนะคะในส่วนของการรักษาวัวนะคะที่เป็น โรคปากเท้าเปื่อยนะคะแล้วก็โรคไข้ขาแข็งนะคะหรือไข้3วันนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะที่คอกประสบปัญหา โรคไข้ขาแข็งนะคะวัวเป็นไข้ขาแข็งหรือไข้3วันแล้วก็ตามติดมาอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งโรคก็คือโรคปากเท้าเปื่อยนะคะที่ กำลัง เป็นกันหลายตัวนะคะตอนนี้ก็จะมีที่เป็นหนักๆก็จะมี2ตัวนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะไปดูนะคะว่าเป็นยังไงว่าวัวเขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะเผื่อท่านผู้ชมที่ เพิ่งเลี้ยงวัวหรือว่ายังไม่เคยสังเกตว่าวัวตัวเองเป็นหรือเปล่านะคะ อาการเริ่มแรกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ เริ่มมีแผลที่เท้านะคะแผลเป็นแผล เปื่อยๆนะคะเป็นแผลเปื่อยเนี่ยค่ะ บริเวณขอบเท้าแล้วก็จะมีอาการซึมนะคะมีซึมน้ำลายไหล น้ำลายไหลแล้วก็ กินหญ้าไม่ได้นะคะแล้วบางตัวก็จะเป็นไข้ขาแข็งร่วมด้วย นะคะก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตอาการของวัวตัวเองด้วยนะคะ เราต้องรักษาให้ทันนะคะยาที่ใช้ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านขายยานะคะร้านขายยาสัตว์นะคะ เดี๋ยวสัตวแพทย์หรือว่า คนขายยาจะแนะนำเองนะคะเพราะว่ายา อย่างยาแก้ปวดลดไข้ก็มีหลาย เขาเรียกว่ามีหลายสรรพคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ในราคาที่พอใช้ได้หรือว่าเป็นยาชนิดแบบดีนะคะก็จะราคา สูง ขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ที่คอกประสบปัญหาก็เกือบจะทุกตัวเลยนะคะเกือบจะทุกตัว บางตัวก็เป็นไข้ขาแข็งหายแล้วก็ ไม่ได้เป็นตัวปากเท้าเปื่อยแต่บางตัวเป็นทั้งไข้ขาแข็งไข้3วันนะคะหรือว่า ทั้งแล้วก็เป็นปากเท้าเปื่อยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสำหรับคอกไหนที่ยังไม่ได้เป็นนะคะยังไม่มีอาการเหล่านี้นะคะวัวยังไม่ได้มีอาการเหล่านี้ก็แนะนำนะคะให้ ฉีดวัคซีนป้องกัน ทั้งไข้ขาแข็งแล้วก็ โรคปากเท้าเปื่อยนะคะเพราะว่าโรคพวกนี้ มันระบาดแพร่ระบาดได้เร็วมากนะคะ แป๊บเดียวนะคะแพร่กระจายจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราก็รักษากัน กลางคืนเลยนะคะเพราะว่ากลางวันก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะไปทำงานด้วยนะคะ นี่ค่ะก็ตามติด อาการแต่ละตัวอย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะวัวเราอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็ทำให้วัวเราเสียชีวิตไปได้นะคะ แต่บางตัวเขาก็แข็งแรงก็ไม่เป็นนะคะถึงจะอยู่ในฝูงเดียวกันแต่ก็ไม่ได้เป็น แต่บางตัวที่ร่างกายเขาอ่อนแอนะคะภูมิต้านทาน ไม่ดีก็จะภาวะแทรกซ้อนโรคต่างๆก็จะเข้ามาได้ง่ายนะคะ เนี่ยค่ะสังเกตว่าตัว นี้ก็เป็นนะคะแต่ว่าก็ฉีดยาไปแล้วก็ค่อยยังชั่วนะคะ
ดูน้ำลายไหล
นี่ค่ะ อาการน้ำลายยืดนะคะเพราะว่าเขาเป็นแผลที่ปากก็เหมือนกับคนนะคะท่านผู้ชม เวลาเป็นแผลที่ปากเนาะมันก็ น้ำลายก็ต้องไหลเป็นธรรมดานะคะก็ใช้ไม่มียารักษาแบบ เฉพาะเจาะจงนะคะเป็นการรักษาตามอาการ นะคะเป็นแล้วก็รักษาให้ยาตามอาการ เนาะถ้ามีแผลมีไข้ก็ให้ยาแก้ไข้แก้ปวดถ้ามีแผลก็เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบประมาณนี้นะคะ สำหรับที่คอกเราก็ ใช้วิธีการฉีดเองนะคะใช้วิธีการฉีดเองก็ซื้อยา ที่ร้านขายยาโดยมีสัตวแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญในการจ่ายยาให้นะคะเราไม่ได้ซื้อมา ฉีด เองโดย พลการเนาะเรียกได้ว่าก็ต้องมีคนคอยให้คำแนะนำเหมือนกันว่าควรที่จะใช้ยาตัวไหนนะคะ แล้วก็ฉีดในปริมาณ เท่าไหร่นะคะ อย่างปริมาณก็ตามสลากเขาก็บอกชัดเจนนะคะในแต่ละตัวยาว่าปริมาณการฉีดอัตราการฉีดอัตราส่วนการฉีด ต่อน้ำหนักวัวเท่าไหร่เขาก็จะมีแจ้งอยู่นะคะสำหรับท่านที่ ต้องการทราบข้อมูลเหล่านี้นะคะก็ดูในสลากข้างขวดหรือสลากในกล่องก็ได้นะคะ โรคนี้นะคะก็ต้องใช้เวลาในการรักษา สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้องคอยสังเกตอาการวัวเรา ตลอด ไม่ให้คลาดสายตานะคะเพราะว่า อัตราการเสียชีวิตก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะแต่ถ้าไข้ขาแข็งเนี่ย ถ้าเราฉีดไม่ทันดูแลไม่ทันไข้ขาแข็งหรือไข้3วันก็เสียชีวิตตามระยะเวลานะคะ 3-4 วันนี้แหละค่ะประมาณนี้ ถ้าเราไม่ดูแลเขานะคะถ้าเราไม่ได้ดูแลเขา ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูแลวัวนะคะรักษาวัวกัน ค่ำๆมืดๆเลยนะคะเพื่อ เราจะได้ เรียกได้ว่าสกัดการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่จะไปสู่วัวเราเนี่ย ให้มันชะลอ การระบาดไปสู่ตัวอื่นหรือว่าการระบาดแพร่กระจายไปยังตัวของวัวที่เป็นอยู่เนี่ยให้ลดลงนะคะเป็นการสกัดกั้นเชื้อโรคเนาะ แต่วัวตัวที่ป่วยเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะถ้าเขาเป็นปากเท้าเปื่อยเนี่ยแน่นอนเขาจะกินหญ้าเองไม่ได้นะคะก็จะทำเหมือนไปเล็มๆแต่ว่ากัดไม่ได้เพราะว่ามันมีแผลในปากนะคะแผลในปากก็ถ้าเราเปิดดูเนี่ยก็ เยอะเลยนะคะก็ทำให้เขากินหญ้าไม่ได้ช่วงนี้ก็จะต้องหาหญ้าให้เขากินนะคะเอาฟางเอาหญ้าให้เขากินเพื่อที่จะ ให้เขามีแรงสู้กับโรคแล้วก็ มีภูมิต้านทานสู้กับยาได้ด้วยนะคะ ทำให้วัวเราไม่ทรุดหนักนะคะแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็ว ถามว่าเคยตั้งแต่เลี้ยงมาเคยเจอไหมเคยเจอตัวหนึ่งนะคะในคอกเป็นแม่ไทยพื้นบ้านนี่แหละนะคะก็เรียกได้ว่าเล็บนะคะเล็บก็แตกทั้งแตกทั้งหลุดออกไป นะคะ แต่ก็เราก็รักษาดูแลรักษาจนหายขาดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเขาก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะถ้าเราดูแลทันท่วงทีก็ไม่มีปัญหานะคะเว้นแต่ว่า เราขาดการดูแลการเอาใจใส่ ก็จะทำให้เราสูญเสียวัวไปได้นะคะคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา รับชมการรักษาวัว ใน ภาคกลางคืนนะคะ ส่วนมากจะเห็นแต่ภาคกลางวันเนาะ นะคะก็ฝากท่านผู้ชม สำหรับท่านที่เลี้ยงวัวนะคะช่วงนี้ดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษหน่อยเพราะโรคที่มากับหน้าหนาวคือ โรคยอดฮิตแล้วก็เป็นแล้ว ลามไปสู่ตัวอื่นได้เร็วมากนะคะลามสู่ตัวอื่นได้เร็วมากดังนั้นก็ฝากท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ